สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็มาตามสัญญาเลยนะคะ ที่คลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดไว้แล้วว่าเราพีกระเป๋าน้อง Cos หรือว่า Cos เอาไว้เนาะ เพื่อที่จะเอาน้องมาเปรียบเทียบกับ Shoopen และเราก็ได้น้องมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวน้องให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ พี่น้องสีเขียวมานะคะ นี่คือไซส์มินิ นี่เป็นเจ้า Cos หรือว่าน้อง Cos ไซส์มินินะคะ สรุปนางก็ชื่อว่า Cos นะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีก็เลยเรียกน้อง Cos ไป เขาอ่านว่า Cos กันค่ะ อืม เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมของน้องก่อนเนาะ นี่คือด้านข้างกระเป๋า และเช่นเคยเราได้นำน้องไปใช้มาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมารีวิวนะคะ อ่า ก็ฝีเข็มการเย็บโอเคเนาะ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ ก็น่าจะเป็นผ้าไนลอน ซึ่งคล้ายๆกันกับเจ้า Shoopen นั่นแหละ แต่เจ้าตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ ดูจากไซส์คร่าวๆแล้วก็ใหญ่กว่า Shoopen เยอะอยู่นะ อืม ซิป นี่หัวซิปค่ะ ซิปลื่นค่ะ อ่า ดูข้างใน ข้างในก็เป็นช่องโล่งๆนะคะ ค่อนข้างหนาเลย เลยแหละ อืม แล้วก็มี เดี๋ยวพลิกด้านในให้ดู ก็จะมีกระเป๋าช่องเล็กหนึ่งช่องด้านในนะคะ นี่ อันนี้ก็มีซิปเช่นกัน อ่า นี่เขาเป็นแบรนด์ของเขานะคะ แล้วก็ด้านในเขาก็จะมีป้าย วันนี้อีกที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็เนื้อผ้าที่จับครั้งแรกเลยเนาะ
เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ทำไม
อ้าวใครเปิด ยายติ๊กเปิดนะสิ ปิดให้หน่อย ยายติ๊กรีบ บอกจะรีวิวของนางเลยรีบ ดูจากการสัมผัสครั้งแรกแล้วเขาจะมีความหนากว่าเจ้า Shoopen เลยแหละ ก่อนที่จะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ให้ดู อ้วนกว่าหนากว่ามินิ แต่ไม่มินินะ ชื่อมินิแต่ไม่มินิ ใหญ่เลย ใหญ่เลยค่ะ เห็นไหม ใหญ่ ถ้าไซส์นี้เป็นกระเป๋าแบบสะพายข้าง cross body ได้นะ โอเคเลยเนี่ยมันพอดี แต่ว่าไซส์ใหญ่ของเขามันคือแบบ over ไปเลย oversize ใหญ่มากใบนั้นน่ะ สะพายให้ดู ชึบ สีแจ่มมากค่ะ ใหญ่เลยค่ะ ไม่เล็กนะจ๊ะ ไม่มินิอย่างชื่อเขานะ นี่ เอ่อ จากการจับสัมผัสที่ผิวของผ้าเขาแล้วนะคะ ก็ นิ่ม มีความนุ่มนิ่มกว่าแล้วก็หนากว่านะ บอกเลยกว่าเจ้า Shoopen แต่ว่าผ้าเขาไม่เหมือนกันแหละ เดี๋ยวเราเอา Shoopen มา เดี๋ยววัดไซส์ก่อน วัดขนาดก่อนค่ะ ปากกระเป๋าก็ใกล้ใกล้เคียงกับเจ้า Shoopen นะคะ ความ ความกว้าง ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าความกว้างใช่ไหม เรามาดูความลึกหรือความยาวของเขา ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดเซน เยอะกว่าเจ้า Shoopen เจ้า Shoopen อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเซน ค่อนข้างใหญ่ ใส่ ใบนี้ใส่ แท็บเล็ตได้นะ แท็บเล็ต แท็บเล็ตอันใหญ่ก็น่าจะได้แหละ อันนี้เป็นแท็บเล็ตมินิ อันนี้เป็นมินินะคะ ลองใส่ให้ดู นี่ ใส่ได้เห็นไหมคะ เขาใหญ่จริงนะ ไม่มินิ ไม่ไม่ ไม่ได้มินิ เหมือน <laughs> เหมือนรุ่นเขานะคะ วันนี้อัดคลิปมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคน ทำใจหน่อยนะ เฮ้ แท้แด้ มาแล้ว เอาน้อง Shoopen ขึ้นมาเปรียบเทียบกันเลย เห็นไหมคะ เขาคนละสีนะ ไม่ได้หมายความว่าสีอ่อนและสีเข้มและสีเข้มดูเล็กกว่าไม่ใช่นะ มีเทียบให้ดูกัน เทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะนี่ นี่นะ ด้านบนเท่ากันนะคะ ปากกระเป๋าเท่ากันนะ แต่ข้างล่างเห็นไหม เจ้า เจ้า Cos อ่ะ มีความกว้างกว่า ใบใหญ่กว่าเลย เห็นไหมคะ <laughs> ใหญ่กว่าเยอะ อ่า ต้อง ต้องเอาของจริงมาดูอ่ะ ของจริงดูใหญ่กว่าเยอะ แต่ใน ในกล้องอาจจะดูเหมือนใหญ่กว่าไม่เยอะ แต่จริงใหญ่กว่าเยอะนะ ดูด้านข้างเขาดิ เห็นปะคะ อันนี้คือจับคนละสีเลย มันจะเห็นภาพชัดเจนมากเลยเห็นไหม เห็นไหมความอ้วนการจุของก็จะต่างกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเจ้าใบสีเขียวอะน้องสีน้อง Cos อะใหญ่กว่าใหญ่กว่าเจ้า Shoopen มาก เพราะว่าราคาเขาก็ต่างกันเยอะเนาะ แต่เราก็ถือว่าเราพีมาได้ราคาที่แบบ ไม่ไม่แรง ไม่แรงจนเกินไปนะ จากความคิดของตัวเองนะ อ่านี่ค่ะ เห็นไหมสีเขียวดูเป็นไงคะ ดูมีความหนากว่า กว่าสีดำเยอะเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าสีนะ ไม่ใช่นะ ผ้าเขาหนากว่าจริงๆ <laughs> ดูด้านข้างนี่ให้ดูด้านข้าง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อืม เขาจะมีความหนากว่าฟูกว่า น้อง Cos อะ ดูผ้า อันนี้ก็นิ่ม นิ่ม นิ่มคนละแบบ อันนี้นิ่ม นิ่ม เอ่อ อันนี้ จะบอกว่าไง อันนี้หนานุ่ม เออ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับขนมปังก็เป็นตัวนี้จะเป็นหนานุ่ม อันนี้ก็นุ่มนิ่ม <laughs> คือเขาบางกว่าไง เขาก็จับดูแล้วมันก็จะแบบ มันบางกว่าเนาะ แต่เขานุ่มเหมือนกันนะ ทุกคนความนุ่ม และด้านในก็แตกแตกต่างกันเห็นได้ชัดอยู่ค่ะ ความผ้าด้านในอ่ะ อืม ผ้าด้านในของตัวนี้เขาจะดู smooth กว่า คือจากสัมผัสแรกที่จับไปนะคะ ผ้าด้านในตัวนี้เขาก็จะนิ่มกว่าแล้วก็หนากว่าด้วย อืม แต่ราคาเขาต่างกันแหละ คนละแบรนด์ นิ่มอ่ะ ข้างในเขาคือสัมผัสมือเราอ่ะ สัมผัสเข้าไปก็จะรู้ว่าเออใบไหนผ้าแบบไหนที่มันนิ่มกว่าโอเคกว่า นะคะ แต่เจ้า Cos Cos เนี่ย ก็ นิ่มกว่านะ วัสดุอุปกรณ์ดูโอเคกว่าแหละ แต่ราคาเขาก็สูงกว่าแหละเนาะ ใบก็ใหญ่กว่า ถือว่าที่พีมาราคานี้รับได้ค่ะ ใบนี้เราพีมาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พีมาหนึ่งอาทิตย์ เราก็โอเคนะ ไม่ได้ดูว่าแพงจนเกินไป อย่างเจ้า Carlyn นะคะ ตอนนี้ก็พีเบื้องต้นก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย สี่พัน เนาะ คือเราก็ยังมองว่าสำหรับกระเป๋าผ้าค่ะ ราคา resale อะ มันแรงอยู่แล้ว คือถ้า ซื้อราคานั้นก็ คิดว่าไม่ไหว <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ไม่คุ้มกับเงินน่ะที่เสียไปอะเนาะ ถ้าเกิดซื้อเจ้าราคา Carlyn ราคาห้าหกพันก็ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์อื่นที่เป็นหนังดีกว่าค่ะ เพราะว่าผ้าอย่างที่บอกแหละเขามีข้อเสียค่อนข้างเยอะหน่อย และสีนี้นะ เลอะเลอะเลอะง่ายนะคะ เขาเป็นสีเขียวแบบสีเขียวตอง ตองไหมอะ สีเขียวอ่อนสะท้อนแสงนิดๆ <laughs> เลอะง่ายนะ คือแค่เอาไปวางบนโต๊ะที่มีมีความเลอะนิดนึง เขาก็จะฝุ่นเกาะแล้ว ใช้งานมาแล้วประมาณวันกว่าๆวันครึ่ง ก็มีความสกปรกแล้วค่ะ แต่เขาก็ทำความสะอาดง่ายแหละ แต่สีดำดีสุด คิดว่านะ มันเลอะแล้วมันมองไม่เห็นไงคะ แค่แค่เป็นฝุ่นสีขาวเกาะ แล้วก็เอามือปัดมันก็ออกแล้ว แต่เจ้าตัวเนี้ยเลอะแล้วก็คือเลอะเลยต้องซัก ต้องซักเลยค่ะ พวกสีอ่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเลอะขี้มือหน่อยเนาะ เขาเป็นผ้า สกปรกง่ายต้องทำความสะอาดบ่อย <laughs> เดี๋ยวลองดู Shoopen ใส่ iPad mini ได้ไหม ก็ได้นะ ก็จะพอดีพอดีเลย นี่เดี๋ยวได้เหมือนกันค่ะ ได้ไหม ได้ไหม อ้าวได้ เห็นไหม แต่เขาจะพอดีไง ดีเป๊ะเลย นี่ ไปได้เหมือนกันค่ะ เออ นี่ ความละเอียดของผ้าที่บอกอะค่ะ เนื้อ เนื้อ เนื้อผ้าเขาจะต่างกันเลยนะ จากสัมผัสที่สัมผัสได้นะคะ อันนี้ก็จะมีความนิ่มมือกว่า นี่ก็จะมีความ เอ่อ หยาบกว่านิดนึง แต่ว่านิ่มไหมก็นิ่ม นิ่ม ใช่ค่ะ ความหนาก็ต่างกันเลย เห็นไหมคะ ความหนาความฟูต่างกันเลยนะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะ ซื้อมาถือเล่นๆอะ เราว่า Shoopen ได้ เพราะราคาไม่แรง เอา ถ้าเกิดว่าอยากจะมาใช้เป็นกระเป๋าแฟชั่นนะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้ซื้อของแพงอะค่ะ ซื้อไปแล้วมันถ้า ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับเงินแล้วมันนอยอะเสียดายเงินตัวเอง จริงๆ Carlyn เราก็ว่าจะไม่ซื้อนะ <laughs> ราคามันสูงราคา resale อะ ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดมันเป็นราคาในช็อปที่ สองพัน กว่าบาทนะ เอาตอนนั้นอะก็เออเอาจะซื้อมาถือเล่นๆได้อยู่ คือรับราคาไม่ได้ตอนนี้ค่ะ มันสูงไป ความคุ้มค่ามัน มันดูไม่ ไม่ได้อะ จากที่ใช้กระเป๋าสองใบนี้มานะคะ เพราะว่าอะไรที่บอก ก็คือเจ้า Shoopen จำได้เนาะที่เราเคยพูดไว้ เจ้าตัวใหญ่ๆอ่ะน้อง อันนี้สะพายแค่วันเดียวเองค่ะ น้องมีใย มีใยขึ้นแบบนี้ แล้วเจ้า Shoopen นะใยเยอะเยอะเยอะ เห็นไหมคะ ใยเยอะอยู่นี่ นี่ ก็คือเห็นแบบเห็นค่อนข้างเยอะ เจ้าใยๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับกับกระเป๋าน้องอะนะคะ ที่บอกว่าใบนี้พันเจ็ดก็ยังรับได้ คือมันมองมันก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรหรอก มันมีแต่ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ <laughs> ว่าเราซื้อกระเป๋ามาราคาสูงแล้ววิทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ แต่มันก็ใช้งานได้แหละ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว มันไม่ได้ขาดเนาะ มันคือไม่ได้ขาด แค่เป็นใยๆแค่นี้นะคะ ก็คือมันก็เป็นเป็นเยอะอะเป็นเยอะจนเราแอบเฮ้ยตกใจนิดนึงว่า เป็นเยอะจัง <laughs> แต่ถ้ามันเป็นสีดำ ถ้าเขาเป็นสีดำก็จะมองไม่เห็นหรอก ถ้าเราไม่ได้สังเกตดีๆ แต่ถ้าเป็นเยอะๆก็จะเห็นอยู่ มันต้องลองใช้ไปแบบเยอะๆก่อนนะคะ นานๆก่อนว่าถ้าใช้แบบทุกวันทุกวันบ่อยๆแล้ว เขาจะเป็นไงบ้าง แต่ว่ามันก็สามารถเอากรรไกรตัดออกได้อยู่แล้วเนาะ นี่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 เห็นไหมคะ นี่ ถ้าใบละสี่ห้าห้าพันห้าพันมาใช้แล้วเป็นอย่างนี้ก็นิดนึงอ่ะ มันมันมันเยอะไงคะ เออ มันเห็นเยอะเลยนะ เห็นไหมเรามาดูเจ้าน้อง Cos บ้าง เจ้าน้อง Cos หลังจากที่ใช้งานมาแล้วนะคะ วันกว่าๆเลยนะ ใบเนี้ย คือใช้เยอะกว่าเจ้า Shoopen เนาะ ก็สภาพยังสวยอยู่ ถามว่าเจอใยไหม เจอนะคะ ไม่ใช่ไม่เจอนะ อ่า ใช้แค่วันเดียว วันกว่าๆเหมือนกัน เจอไหม เจอ เจอบอกเลยว่าเจอ เพราะเขาเป็นผ้าลินิน นี่เห็นตรงก้นไหมคะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อ่านี่นี่ อ่า ใช่ เราจะเห็นตรงไหนก่อน ตรงที่เขาโดนถูๆบ่อยก็คือตรงช่วงก้นกระเป๋า แล้วก็หูกระเป๋าที่เราถือเนี่ยก็จะเจอ แต่เจ้าตัวนี้จะดีกว่าน้องชู Shoopen หน่อยนึงก็คือว่าเป็น เอ่อ เป็นนับจุดได้ ไม่ได้แบบเยอะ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  ไม่ใช่ว่าเขาสีอ่อนแล้วมองไม่เห็นนะ เห็นอยู่นะ แต่ว่าพยายามเล็ง คือพยายามทำแบบเนี้ย ส่องกับไฟอะค่ะ <laughs> ดูตลอดอยู่นะ เขาเป็นน้อยอะ อ่า เป็นน้อยกว่าเจ้าตัวนั้น ด้วย ด้วยเนื้อผ้าของเขา ซึ่งดูแล้วมีความละเอียดกว่านะคะ ก็ทำให้เขาเป็นใยน้อยกว่าเจ้า Shoopen เราคิดว่าน้อง Carlyn ก็ต้องเป็นแน่นอน เนาะ เหมือนที่เจ้า เหมือนที่คน คนที่ เหมือน เหมือนที่แม่ค้าใน ไอ จี ที่เราไปดูมาเขารีวิว แล้วเขาก็บอกว่าก็เป็น แต่เราไม่มีเราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าลองใช้มาสอง สองแบรนด์แล้วก็เออเป็นทั้งคู่เนาะ นี่นี่ เห็นปะคะ ใหญ่ๆ เนี่ยเหมือนมันนับจุดได้ไง มันไม่ได้เยอะมาก นี่ นี่เห็นไหม เป็นใยๆเอาหลุดออกมา หลุดออกมาแล้วดึงหลุดออกมาแล้ว เนี่ยเขาจะเป็นใยๆแบบนี้ค่ะ ใช่ ตรงตัวไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวที่ถูกับเสื้อผ้าเราไม่ค่อยเห็น แต่เห็นตรงก้นกระเป๋า เห็นอยู่ประมาณสองจุดที่ที่สังเกตดูนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ เริ่มมีตรงซ้ายบ้าง นี่ เป็นเหมือนกันทุกคนเนี่ยเป็น แต่เป็นน้อยกว่าเจ้า Shoopen แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆนานๆ ก็คิดว่าเป็นออกมาเยอะแหละ แต่ว่าระยะเวลาในการใช้งานอะดูมันทนกว่า อ่า ดูเหมือนตัวนี้จะทนกว่า น้อง Cos เนี่ยจะทนกว่า ดูจากเนื้อผ้าจาก อะไรแล้วหลายๆอย่างนะคะ เนี่ยจะประมาณนี้เองเนี่ย ก็ถือว่าน้อยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้า Shoopen เนี่ยค่ะ แล้วเจ้านี้เห็นเยอะมาก เจ้าตัวนี้เห็นเยอะมาก นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็มี นี่ค่ะ ระหว่างซิปเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเขาสีอ่อนสีเข้มเราเห็นง่ายกว่า ไม่ใช่นะ เราเอาส่องกับไฟดูแล้วอะ เจ้า Shoopen เป็นเยอะกว่าจริงๆ อืม นี่ เห็นปะ อย่างนี้เลย ทุกคนน่าจะดูมองมองเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ตามตัวกระเป๋าเขาก็เป็นเยอะเห็นไหม เป็นหลายๆจุดอะ เจ้าสมมุติเจ้าตัวเนี้ย เป็นขนอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวเนี้ย จะอยู่ที่หนึ่งหรือสองเอง แค่เนี้ย มันต่างกันตรงนี้ ด้วยไซส์ ด้วยผ้า ด้วย อะไรหลายๆอย่าง ถ้าเกิดพีมาได้ราคาดีอะนะคะ คิดว่าน้อง Cos เอ่อ ทนกว่าตัวนี้ แต่ถ้าใครคิดอยากจะซื้อเป็นแฟชั่น เอ่อ ใส่เล่นๆ แป๊บๆเปลี่ยน ไม่อยากเสียเงินเยอะ ก็เจ้าตัวนี้ก็ได้ เนาะ ก็คือเอาเงินพันเราก็ไปซื้ออย่างอื่นก็ได้ <laughs> ใช้อย่างอื่นก็ได้ อะไรเงี้ย อืม เขาเป็นผ้าอย่างว่า ต้องทำใจเลย ตัวนี้ลองใส่ของให้ดูก่อน ว่าใส่แล้วทรงเขาจะเป็นยังไง เจ้าน้อง Shoopen ใส่แล้วมันเขาจะเป็นป้อมๆอ้วนๆเนาะ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ต้องใส่ แท็บเล็ตไม่ต้องใส่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ดูเป็นทรง ทรงยาวๆแบนๆ อ่า นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค ให้ดูทรงคร่าวๆของเขา นี่ค่ะ คือน้องมีความก้นลึกกว่า เจ้า Shoopen ใช่ไหมคะ ทรงเขาก็จะออกมา เอ่อ ดูสมส่วนกว่า เขาไม่ได้ป่องออกข้างเยอะเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่ ทรงเขาจะประมาณนี้ ไม่ได้กลมแบบเจ้า Shoopen ที่เขาจะเป็นเจ้า Shoopen จะเป็นแบบนี้นะ นี่ Shoopen ที่เป็นทรงแบบนี้ เพราะว่าไงคะ ก้นเขาไม่ลึก อ่า ก้นเขาไม่ลึก เขา สั้นๆหน่อย แต่เจ้าตัวนี้ก้นลึก มันก็เลยออกมาทรงแบบทรงสวย สะพายไปวัดเก๋ๆเด่นๆ สีเขียว เมื่อวานสะพายไปวัดมาใส่เสื้อสีขาวนี่เด่นมาก เด่นมากจ้า เด่นมากแม่สีนี้ ถ้ามีใบถัดไปนะคะ ใบที่สาม ถ้าคิดไว้ว่าอยากได้เจ้าน้อง Cos นี่แหละ คิดว่า Carlyn ไม่ซื้อ จะเอาตัวนี้แทน แล้วก็น่าจะเป็น สีดำ เพราะว่ามันดูไม่เลอะง่าย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ ถ้าสีอื่นเลอะง่ายมาก ถือวันเดียวก็เลอะแล้ว เราก็ต้องไปทำความสะอาด เอาไปซักเนาะ แล้วเอาเขาไปซักนะคะ นี่ทรงเขาสวยอยู่นี่เห็นไหมคะ รูปทรงเหมือนเป็น อ่า เห็นไหมเขา มีความได้รูป นิ่ม น้องนิ่ม แต่ก็จะดูอ้วนๆหน่อยนะ เพราะว่าผ้าเขาหนาไง เวลาสะพายแล้วตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ ช่วงเนี้ยก็จะดูอ้วนๆหน่อย ดูเหมาะกับบรรยากาศหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อนบ้านเรา ซื้อมาตอนซื้อมาครั้งแรกคุณสามีบอกว่า เหมือนสะพายย่ามเลย จบกัน ถ้าซื้อสีเหลืองมานี่หนักเลยนะ นี่ขนาดสีเขียวยังบอกเหมือนย่าม <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะรีวิว รีวิว รีวิว เริ่มพูดว่าน้องกระเป๋า Cos เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย